บันดาลฝนวิถีคนอีสานกินเหล้าดื่มเข้ารักษาไว้ซอยกันเด้อ พี่น้องอุดรธานีมาแห่บุญบั้งไฟน้ำกันครับ เอาจั่ว
โอ้ฮะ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 โอ้โอ้
โอ้ก็รอก็แม่ก็ถึงไปแล้วก็รอก็รอฝนก็ตกก็ห้อยก็ถึงเวลาต้องมาท้องนคนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปโดนโอ้ฮะโอ้ละนอ
โอ้ฮะโอ้ละนอ
กินไปโตกิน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 โตเฮายังข่าวยังดองเฮายังหนุ่มหอมยังยังหุ่นใหญ่คนที่อยู่เมืองกรุงต้องกลับมายามอยู่บ้านอย่างไรโอ้ฮะโอ้ละนอ
โอ้ฮะโอ้ละนอ
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความรักที่เฮายังอุ่นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักตั้งใจให้หายเหนื่อย
หายเหนื่อย
อีสาน บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮาว่าบุญเดือนหกจุดบั้งไฟมีฝนมันตกตอนบนฟ้ามีฝนมันตกตกแห้งๆมันเคยเป็นด้วยตกไวๆมันเคยเป็นปีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮาว่าบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงแล้วมันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาแล้วมันทุกข์ต้องโศกกลับคืนฟ้ามันเป็นสิบครั้งกลับคืนฟ้าแล้วไม่ต้องสิบทีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ แต่ปวดร้าวกับน้องแอบบอกกันไอ้ละค่อยเจ้าหัวขาวที่พอเด้จะหัวใจปวดร้าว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 จากคนเจ้าไปอยู่ใสแต่บังไฟด้วยกันปีก่อนไอ้ยังทำฮอดน้ำเจ้าเดือไอ้ยังทำฮอดคิดถึงเจ้าคิดถึงเจ้า
เอาพี่น้องคุณจับพี่น้องอุดรธานีมาเสิร์ฟบังไฟน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอเสียงพี่น้องมามวนเลยแล้ว โอ้เฮาโอ้เฮาโอ้เฮาโอ้ โอ้เฮาโอ้เฮาโอ้เฮา สาธุสาวันทานอบนอ
สาธุสาวันทานอบนอ
เอามาพร้อมกันสาธุการ
เอามาพร้อมกันสาธุกา
ไหว้พระพุทธยกไว้เหนือศี
พระพุทธยกไว้เหนือศี
ไหว้พระธรรมยกไว้เหนือเก่า
ไหว้พระธรรมยกไว้เหนือเก่า
พระสงฆ์องค์เจ้าที่มาเข้าฮักษา
พระสงฆ์องค์เจ้าให้มาเข้าฮักษา
ทั้งอาจารย์ของผู้เป็นผู้สอนสั่ง
ทั้งอาจารย์ของผู้เป็นผู้สอนสั่ง
พ่อแม่ผู้เลี้ยงให้มาเยี่ยมรับพร
พ่อแม่ผู้ใหญ่ให้มาเยี่ยมรับพ
ขอ ขอฝากให้เพื่อปีลา ย้ำใจกลับไปยังทางขาดความสอน
ย้ำใจกลับไปด้วยความ
โอ้เฮาโอละเฮาโอเฮาโอ
โอ้ฮะโอฮะโอฮะโอ
ทั่วอีสานพักกันเดือดร้อน
ตัวอีสานพักกันเดือดพอ
ยังเป็นพ่อละขอฝากขอโอน
ยังเป็นฟ้าของฝากของโฟ
ทั่วเมืองคนละมาโฮมดาคื
ตัวเมืองคนมาโฮมดาคือ
น บังไฟหมื่นไหนไว้แผล
บังไฟหมื่นเห็นไว้แท้
บังไฟแสนไว้แผลผมไทย
บังไฟแสนไว้แท้ผมไทย
บังไฟใหญ่ตรวจบ้านเมือง
บังไฟใหญ่ตัวบ้านเมือง
ให้พอลือตัวแรกตัวแพร
ไอ้บ่ลืมตัวแรกตัวแพ้
เฮ็ดไว้แสนเอกแกงสมมา
ไว้แสนเอกแรงส่งมา
เบิ่งลีลาบวนเอาเสิร์ฟ
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความรักที่เฮายังคนที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักมันใจหายเหนื่อย หายเหนื่อย อีสาน บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจูดบั้งไฟด้วยฝนเริ่มตกอ่อนบอนฟ้าด้วยฝนเริ่มตกตกแห้งๆบังแดงเป็นย้วยตกไว้อ้วยบังไว้เป็นหวีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงยังมาทุกข์ยังโศกกลับบ้านเฮามาทุกข์ยังโศกกลับขึ้นฟ้าแล้วยังเป็นทางกลับขึ้นฟ้าแล้วต้องเป็นที่โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้
อาจารย์
นักแสดงเข้าเข้าข้างเวทีก่อนนะครับผม กำลังมวนบ่พี่น้องครับ ครับผมท่านใดที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนั่งลงก่อนก็ได้นะครับพี่น้องให้ทางเจ้าหน้าที่ของเฮาดูแล
นั่งลงก่อนเด้อพี่น้องเจ้าหน้าที่จะได้รักษาง่ายๆครับ
มวลมวลน้ำกันฮักแท่งกันเด้อพี่น้องครับมีหยังก็คอยเว้าคอยจากัน มื้อนี้งานฟรีพร้อมนะครับเป็นงานบุญประจำปีของเฮามาร่วมการร่วมงานนะครับแต่ก็มาม่วน บ่แม่นมาสร้างปัญหาเด้อพี่น้องครับ
เหลื่อมตาไว้หันไฟไปทางผุนเนี่ย ไฟหมุนไหนบ่
เดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับผมเพื่อนเฮ็ดงานสักครู่
ไฟเอาหมุนไหนบ่
หมุนให้แต่ว่าเวลาโป้ครับ
นี่เดี๋ยวหมุนไปตรงไหน
เจ้าจะหมุนออกไปว่ะ
เออหมุนหมุน นั่นแหละเออนั่นแหละ ตามนั้นเลย
หัวแต่ไม่ยืนมึงเขาก็ยองกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มันเดินเดินไปข้างหลัง
ท้ายรถดับเลย
รอสัญญาณจากเจ้าหน้าที่นะครับ
เอาแม่นั่งดูจังไงก็บ่เห็นเลยบัดเนี่ย
พี่ๆแดนเซอร์นะครับผมเปลี่ยนชุดเตรียมตัวเพลงต่อไปเด้อครับเปลี่ยนชุดเด้อ
บ้า บ้าไม่อยากจะบอก
อ่าไอพี่พอไม่นอนพอเตาง่อยเลยนะครับหลังจากนี้แล้วขาแดนเซอร์บอกพี่พี่แดนเซอร์รีบเปลี่ยนชุดเลยนะครับ บอต้องไหมฮะ รีบรีบเปลี่ยนชุดเลยนะครับพี่แดนเซอร์
ก็เลยสิบ่ม่วนเนาะ ตีกัน เปลี่ยนชุด
ไม่ชุดอันนี้ จากเพลงเก่า
บาดบ่ได้ขึ้นน้ำมูเลยแต่ล้างแต่
ไม่คือสองเพลงเก่า
ครับ บอก บอก ที่บอกว่าให้ขอนั่งลงหน่อยครับ
ออกบอกบอก
ตำรวจ
บอกให้นั่งลงให้ให้
บอกให้นั่งลงเลยครับ
แหนมนะบอกแหนมนะ
นั่งลงนั่งลง ไม่ไม่ไปบอกได้ไหม
บอกแล้วบอกแล้วเดี๋ยวเขาประกาศ
ครับพี่น้องที่บ่มีส่วนเกี่ยวของนางลงเด้อครับเดี๋ยวรอสัญญาณจากทางเจ้าหน้าที่นะครับ
รอแดนเซอร์เข้าแต่งตัวแต่งตัวอย่างนี้แหละจะมาถึงโซ่เราเหมือนกัน
ครับสวัสดีครับ ขอให้พี่น้อง อ่าที่มาร่วมงานก็นั่งลงเลยครับ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร คนที่ไม่เกี่ยวข้องก็คนที่อยู่กันก็ไปครับผม อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน ครับ ขอให้นั่งลงนั่งลงนั่งลงครับ ขออนุญาตนั่งลงหน่อยครับ คนที่ไม่เกี่ยวข้องนั่งลงหน่อย เจ้าหน้าที่ ดูแลเต็มที่ครับวันนี้ไม่มีอะไรครับ ดูแลเต็มที่